สวัสดีค่ะ พบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะ สาธุ
กิจวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้เก็บมะนาวค่ะ เก็บมะนาว วันนี้งานสบายๆนะคะ สีชมพูเฟสหนึ่งมารับผิดชอบเก็บผลผลิต ของสวนไวพลังค่ะ ก็แยกทีมกันไปเก็บหลายอย่างค่ะ มีเงาะลองกองมะนาว ลูกท้อค่ะ ทีมนี้ก็มาเก็บมะนาวนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ช่วงแรกนี่ก็จะเก็บมะนาวใต้ต้นนะคะ ช่วงที่สองเดี๋ยวก็จะเก็บมะนาวบนต้นค่ะ มีผัสสะก็คือยุงค่ะ แล้วก็มีผัสสะอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเมื่อวานนี้ที่วัดมีคนโดนงูกัดมาจากการเก็บผัก วันนี้ก็เลยบอกเด็กๆว่า ระวังนะ อย่าล้วงสุ่มสี่สุ่มห้าให้มีสติดูให้ดี เพราะว่างูตัวเนี้ยมันจะสีกลมกลืนกับต้นต้นหญ้าเลยค่ะ ก็คืองูเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติในการเก็บนะคะ มะนาวที่หล่นอยู่ตามต้นเดี๋ยวไปคว้าหัวงูนะคะ
อ่าเอาหมูพันมาแล้ว เดี๋ยวแจกถังคนละใบ เดี๋ยวแจกถังคนละใบ ออกจากใต้ต้นน่ะเต็มไปหมดเลยหล่นเต็มเลย
อ๋อใต้ต้นโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีลองกอง ลองกองเนี่ยมีต้นหนึ่งแต่ว่าก็ คือต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงก็คือค่อยๆตัดแล้วก็ใส่ตะกร้าห้อยลงมานะคะอันนี้ก็ใช้ผู้ใหญ่ละกัน
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีเงาะค่ะ
เงาะเงาะก็ต้องมดเยอะ
ค่ะ มีเงาะนี่ประมาณสัก สามสี่ ต้น ค่ะ
แถวเนี้ยนะ อ่ามีถุงนะคะอ่า
อ่ะถุงก็มีถุงก็มี
ถุงให้
เอาเลยค่ะ
แล้วแล้วมีไอ้เจ้าต้นไม้ดอกไม้ไว้ทำอะไร
อ่า
ค่ะ
ไอ้ต้นปักษาสวรรค์น่ะ
ปักษาสวรรค์อันนั้นจะให้เอาไปประดับเวทีค่ะ
โอ้
แล้วก็มีดอกดาราด้วย
ขอบคุณมากน่ารักน่ารักเริ่มเลยไหม
ที่นี่เป็นสัญลักษณ์คือดอกไม้เป็นอย่างนี้หมดเลย
ถอยเอาอะไรเอาอันอันเอกคืออะไรเอก
มะนาวค่ะ
มะนาวใช่ไหม
คือป่านี้เลยค่ะ
งั้นเอาเด็กเด็กไปมาเป็น
อ่าเด็กๆเข้าเข้าตรงนี้ก่อนลูกเข้าตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปีนเงาะกัน
ยง ทางเกวียนสายเก่าพาชาติไทยเรามั่นคง ชุมชนสมประสงค์อยู่อย่างไทยกินอย่างไทย สาธารณโภคีเหมือนน้องพี่แบ่งปันกันกิน เสียงแคนเคล้าเสียงพิณดังได้ยินแต่ไกลไกล อีสานกลางออกตกไม่โกหกพี่น้องไทยพูดออกบอกความหมายพี่น้องไทยสายเลือดเดียว ขนบประเพณีไทยรักษาไว้ให้ยืนนาน จนชั่วลูกชั่วหลานสารสัมพันธ์มันกลมเกลียว
เอาเน่าไม่เอานะเน่าไม่เอานะ มะนาวเน่าไม่เอา
ศาสนาพุทธยิ่งใหญ่พ่อหลวงไทยรวมใจเดียว
เดี๋ยวพาอันอื่นเน่าไปหมด
สายน้ำภูเขาเขียวเที่ยวอย่างไทยคนใจดี
โอเค อ๋อได้สามได้สามถังแล้วสามสี่ถัง ค่ะเนี่ยมันก็มีนะต้องดูเลยนั่นน่ะ มันหลงหลงอะค่ะ ต้องดูไปเรื่อยๆได้เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูเก็บ ให้เก็บข้างบนนี้อีกนะเนี่ย เก็บข้างบนนี้อีก ต้องดูที่มันนิ่มๆ ค่ะโอ้สมบัติบ้านเราวัดเราเยอะจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องไปล้าง หมดมาแล้วหมดมาแล้ว อ้าวเทค่ะ ดูซิหมดหรือยังสำรวจดูสิคะหมดหรือยังคะ ถ้า เอา อ่า
ถุงกระดาษถุงผ้าตะกร้ ปิ่นโต หิวกันเดินโชว์จะยามจับจ่ายซื้อของ ถุงพลาสติก เลิกกันนะจ๊ะพี่น้องก่อเกิดขยะไกลกอง
มดค่ะ ลองกองเยอะมาก ลองกองแบบว่าดูเหมือนไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าการเอามันไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าต้อง มด
เราจะทำยังไง
มดเขาห่วงมากเลย ก็ยังว่าตอนแรกยังว่าแบบเอ๊ะ ที่เขาขายนี่นะแพงๆอ่ะ เราไม่เราเราไม่สงสัยแล้วมันเอายากแต่ว่า เขาก็บอกว่าถ้าคนข้างนอกอ่ะ มันจะไม่มดเยอะหรอกเพราะเขาใช้สารเคมี แต่ของเรามันเป็น ไม่มีสารเคมีมดมันก็จะเยอะเป็นของธรรมชาติแท้ๆ ก็เลยต้องสู้กับมดนิดนึง จะฆ่ามดก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ผิดศีลต้องแบบปาดโอ้ยการเอาลองกองเป็นอะไรที่ยากมาก
ต่อไปถ้าคนมาซื้อของของเราลักษณะไร้สารพิษเนี่ยจะแนะนำว่าลูกค้าว่าไม่ควรต่อใช่ไหม
อย่าไปต่อเขาค่ะเพราะชาวสวนทำงานแบบโอ้โหแค่ไปเก็บนี่นะคะ ต้องระวังศีลด้วยนะคะ แล้วโดนมดกัดก็ต้องยอมให้เขากัดค่ะ
เอามีดมาก็ตั้งใจมา
เห็นตรงนี้นึกว่ามาถึงเอาสบายๆนะโอ้โห
ไม่ค่ะไม่ใช่เลย <laughs> ค่อยถึงบอกว่าเฮ้ยคนเดียวไม่ได้ <laughs> เก็บคนเดียวไม่ได้เด็ดขาด
แล้วเราก็พยายามทำให้สวยๆเพราะว่าเป็นห่วงลูกมันออกมาสวยนี่
ค่ะ ลูกมันอ่อน
ต้องพยายามไม่ใช่ไปกระชากลงนะคะ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
ต้องทำให้สวยๆนี่
โอ้สุดยอด
เด็กๆเขาฝึกค่ะ
ค่ะสุดยอด
พวงสวยๆจะได้ไปขึ้นธรรมาสน์หลวงปู่ค่ะ
ยอด เดี๋ยวรอบหน้านะรอบหน้านะไอ้มุมนั้น
ค่ะ
เป็นปั้นสวยๆเลยพี่
อืมเนี่ยเด็กๆเขาพยายามค่อยๆเลาะ
นิดนึงเพราะยังเขียวอยู่เยอะ ถ้าตัดตอนนี้คือเปรี้ยว ต้องรอให้เหลืองมากกว่านี้หน่อยนึง อันนี้เป็นปั้นสวย
มันชื่อลองกองพันอะไรอะ
อ่าลองกองไม่รู้อ่ะพันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวยดีมันสวยดี
กัดกร่อนเคมีละลาย จะเกิดมะเร็งเนื้อร้ายต้องตายพันทรงปลดปรงชีวัน ละเลิกกันเถิดอย่าช้า หยิบตะกร้าถุงผ้าปิ่นโตมาพลัน กระดาษพับถุง ไม่ทองก็ดีเช่นกัน ประหยัดเพิ่มความขยันสร้างค่านิยมที่ดีแบบไทย ถุงกระดาษถุงผ้าตะกร้าปิ่นโต หิวกันเดินชอที่ยามจับจ่ายซื้อของ ถุงพลาสติก
อ๋อ มาได้หนึ่งหน่วย
เลิกกันนะจ๊ะพี่น้องก็เกิดขยะไก่กองล้นโลกแล้วธรรมชาติ
ว้าว เรียนมาช่วยทำมันพร้าว มันพร้อมที่จะเติบโตอย่างแรง โอ้โห เป็นเทือกเลย
โอ้ นี่ดงมันพร้าวเลย ได้ร่องเดียว เดี๋ยวพาไปดูข้างกำแพงอีก
อือหือ
ดูไม่ทัน
ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ตั้งค้างให้มัน
ยังอันนี้ยังไม่ได้ตั้งค้างเลย
อือหือ
ตั้งยังตั้งค้างไม่ทันนู่นนู่นนู่นฝั่ง
มันก็สูงระดับไม่ไม่เกินเอวใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะสูงได้เท่าไหร่ก็ได้
อือหือ
พี่ดูนะฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ อันนี้ที่ตั้งแล้ว
อ่าข้างกำแพงไปเลย
อือหือ ในส่วนที่ตั้งกำแพงไว้แล้ว
ใช่ ที่มันมันประมาณเกือบสองเดือนแล้วมั้ง ตรงนี้ทำก่อน
อือหือ
รุ่นนี้ทำก่อน ทีนี้ถ้าปล่อยให้เธอขึ้นอย่างเงี้ยนะ
อือหือ
พอขึ้นสักระยะหนึ่งอะ เราล้มไม้ลงค่ะ
อือหือ
เราล้มไม้ลงให้ให้เธอนอนไปกับพื้นดิน ทีเนี้ย ไอหัวเนี่ยหัวเนี่ยจะออกตามข้อนี้เลย จะออกมาตามข้อนี้เลย
อือหือ
ค่ะเราก็จะได้หัวเล็กๆที่จะเอาไปทำพันธุ์ต่อน่ะ เยอะหน่อย ส่วนส่วนหัวที่เป็นหัวอ่าเป็นแม่เขาก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะหัวใหญ่หน่อยถ้าถ้าสมมติว่ามันขึ้นได้สูงนะคะ แต่ที่เหลือเราก็จะได้หัวพันธุ์ไปด้วย ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย
โอเค
เอาหญ้าให้รอบเดียว
อ้อมเดิน อือหืออย่างงามเลยค่ะ
ตรงนี้คือตรงนี้คือที่ทิ้งที่ทิ้งเศษหญ้าเศษฟาง ก็คือเวลาไดหญ้าตรงเนี้ยก็จะเอามากองกองข้างกำแพง
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเป็นไอ้นี่ให้เขา แต่ดินแถวนี้ก็ มันเป็นดินที่แบบ ดินดีอยู่เหมือนกัน
มันขึ้นง่ายกับสภาพดินที่เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วเนาะ
ดินทราย ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นทรายอ่ะบ้านเรา เราก็เก็บให้เขาไปที่ ที่เราต้องการให้อยู่
อืมจัดระเบียบให้มันไต่เต้าขึ้นไป
ใช่ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเราตัดหญ้า
อืม
เราก็จะตัดมันด้วย
ใช่ <laughs> นี่คือรายละเอียดที่คนดูแลสวนดูแลมันพร้าวได้อย่างดีก็จะรู้ว่าควรทอดยอดไปทางไหนไม่ใช่ว่าปล่อยให้เดินแล้วเราก็เหยียบไป
สุดกำแพงเลยนะคะ
ค่ะ อือหือสุดกำแพง
จากนี่ไปจากนู่นมาเนี่ยสุดกำแพงนี้
อืมเกินราวๆสองร้อยเมตร
ทีนี้ โอ้ประมาณนั้น
อือ
ทีนี้แบกแบกไม้มาให้ไม่ทัน ก็คือตัวไหนที่ไม่ได้ไม้เธอก็อยู่ข้างล่าง <laughs> แต่ทุกอย่างมันอยู่ในหัวค่ะยังไม่ออกมา <laughs> ยังไม่ทัน
แม้ไม่ทันก็มีใจคิดจะทำอยู่นะคะ
อันนี้คือเชียงดา ที่เขากินแก้เบาหวานกันอะ
โอ้ อือหือเพิ่งเคยเห็น
ก็น่าจะพอเก็บได้บ้างแล้ว
เพิ่งเคยเห็นนะอ้อมเขากินฝักหรือกินยอดมัน
อ่าเขากินยอดค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดอย่างนี้ได้เลย
อือหือ
ลวกจิ้มน้ำพริก
อืม
อันนี้จะเป็นยาแก้เบาหวานโดยตรงเลยนะ เราทำได้ได้มาร้อยต้นอะ ได้มาร้อยต้นเนี้ยได้ได้กี่ครั้งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครั้ง กำลังชำต่ออยู่ ค่ะ กำลังชำต่ออยู่นี่ก็เริ่มละเริ่มตัดได้แล้วบ้างแล้วเนี่ย
พันธุ์มันมาจากไหนอ้อม
พันมาจากพี่พลอยค่ะ
อืม
พลอยไผ่
โอ้เดินดีไม่ดีอาจจะเหยียบนะเนี่ย
อ่า ยายเขารู้สึกว่าเขาอยากจะใส่ข้าวโพดแถวนี้
อือฮึ
ค่ะเขาก็เลย
เจพูนนี่
หยอดใช่หยอดข้าวโพดไปเลย ค่ะ โหมอบดอกไม้ให้คุณ <laughs> เป็นว่านนางคำแถวนี้นะคะ อ่า อันนี้ทำประตูเสร็จแล้วแต่ว่ารั้วยังต่อไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีเวลาขนาดนั้น
กันกัน
กันไว้ก่อน
คือพวกคนนี้ที่มาโดยไม่ได้อนุญาตก็พอมีเนาะ
โอ้เยอะอยู่นะ แล้วแถบนี้แถบนี้อันนี้คือนางพญา นางพญาฝั่งนี้นี่อีกสี่สิบ ค่ะอีกสี่สิบต้นแล้วก็ที่เห็นเป็นต้นนี้ก็คืออันนี้จะเป็นขมิ้นขาว แล้วข้างในเห็นเห็นต้นสีแดงๆไหมคะข้างล่างนั่นน่ะกะว่าจะใส่ว่านสาวหลงอะนะ ใต้ต้นมะไฟใต้ต้นส้มโออะไรข้างล่างนั่นนะคะแต่ว่า ยังไปไม่ถึงอันนั้นคือความฝันอันนี้ก็จะเป็นเป็นขมิ้นชันอันนี้คืองานที่ ปลูกวันอโศกรำลึกอะ ขมิ้นชันกับกล้วยน้ำไทยค่ะกล้วยน้ำไทยตรงนี้หกสิบ หกสิบหน่อ จำได้บอกว่าเธอคืออะไร อ่าไม่ใช่อันนี้คือเท้ายายม่อม นี่คือเท้ายายม่อมสองแปลงหัวเท่านี้ หัวเท่าแม่โป้งพอดี อันนี้คือเราที่เราเพาะเม็ดนะคะที่เราเพาะเม็ดปีที่แล้ว เขาได้เท่านี้มั่งเท่านี้มั่งแล้วแต่ความสมบูรณ์ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ <laughs> ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็เอาหญ้าไม่ทัน ให้มันรู้ขอบเขตว่าอ๋อตรงนี้มีอันนี้นี้นะ เราก็จะได้มาแล้วก็ถอนถูก นี่คือการดูแลของยายนะคะ ยายจะมาถอนทุกวัน <laughs> เดินเลาะมาถอน
หายากนะเท้ายายม่อมน่ะ
อ่าอันนี้บุก อันนี้คือบุกไข่ลูกบุกไข่ เออสามปีนะถึงจะใช้ได้
โอ้ สามปีง่ายกลายเป็นของหายากเลย
ใช่ใช่
ใครเห็นก็อยากจะแย่งเอาไปใช้
<laughs> สามปีถึงจะถึงจะใช้ได้แถบนี้
อันนี้ น่าจะเป็นพืชสงวนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาก็ทำขายกันอยู่นะแต่ว่ายังไม่แพร่หลาย นี่ค่ะ ยา
ไม้บังด้วยบางส่วน
ใช่ใช่ ไม่ได้แดดทั้งวันหรอก อันนั้นก็เท้ายายม่อมหัวใหญ่หน่อยนึง
ดูเหมือนตัดต้นบางต้นไปออก
อ๋อใช่ใช่
เพื่อให้แดดมันยังไง
เพื่อให้แดดส่องเพราะมันเป็นไม้ป่าไงไอ้ที่ตัดออกก็คือไม้ป่า ที่ตัดออกเป็นไม้ป่าเป็นไม้ ไม้ประดู่ก็มี เอาไปใช้ทำเรือนั่นแหละประดู่ต้นหนึ่งที่เหลือก็เป็นต้นใบหมี่
ขนาดนี้สวย
ค่ะ นี่อีกแถบหนึ่งนี่ยายม่อม
ถึงถึงหน้าแข้งแล้ว ถ้าถึงหน้าแข้งขนาดนี้มันกี่เดือนนะอ้อม
อืมน่าจะสองเดือนแล้วนะไอ้เจ้านี่
โอ้โห
แถบนี้มันมีน้ำไงคะก็เลยทำช่วงเดือนมีนาได้มีนาเมษาได้ มันมีน้ำเราเราเดินระบบน้ำมาถึงแล้ว
อือฮึ
ถ้าช่วงนั้นถ้าไม่เริ่มทำ มันก็ช้าเกินไปเพราะถ้าถ้าเริ่มมาทำช่วงนี้เนี่ย สู้หญ้าไม่ไหว ค่ะ สู้หญ้าไม่ไหวแต่ถ้าทำช่วงนั้น ช่วงมีนาเมษาเนี่ย บุกกำลังหน่อเล็กๆพวกนี้กำลังแตกตาเพิ่มจะออกอะเพิ่มไอไอกำลังจะออกเนี่ย เราก็เอามาลงก่อน พอลงเสร็จสักพักหนึ่ง หญ้ามันเริ่มมา คือเราเราสู้หญ้าไหวอะ
ถือว่าควบคุมหญ้าได้โอเค
ค่ะถือว่าควบคุมได้อยู่ แต่ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำแบบนี้นะแล้วก็คอยคอยมาถอนอยู่เรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่ทันเหมือนกัน
อยากให้พ่อครูเห็นจัง พ่อครูเดินมาดูบ้างจัง
<laughs>
เดี๋ยวให้
ตอนแรกจะเอาไปทำค้างแต่ปรากฏว่า น้องเขาบอกพอแล้วเอื้อยเขาว่างั้นนะเขาจะเอาไปทำไอ้ค้างอะไรเขาอะ ไอ้เสาวรสหรืออะไรอะ เขาบอกพอแล้ว ก็เลย เออถ้าอย่างนั้นก็เอามากั้นอย่างนี้ดีกว่า
อือฮึ
ถ้าเราไม่กั้นเนี่ยเราจะดูแลลำบากเหมือนกัน ทำเป็นแปลงๆเนี่ย ถ้าทำแปลงแบบนี้เราจะดูแลง่ายแล้วก็ใครจะมาช่วยก็ จะได้รู้ว่าอ๋อแนวเขตของมันคือคือขอบแปลงนี้นะ
อือฮึอ๋อเรื่อง
ประเด็นสำคัญคือกั้นดินด้วยค่ะเพราะที่มันที่มันแบบ ที่มันเอียงอะ
อือฮึ
ที่มันเอียงเวลาฝนตกเนี่ยมันจะไหล
อือฮึ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีอย่างนี้กั้นไว้เออมันก็พออยู่มันก็จะไม่ไม่ไหลหนีหมด ถ้าหน้าฝนมาจริงๆเนี่ยก็คือ พวกนี้จะสไลด์นะ
นี่คือ
โกโก้ พันชุมพรหนึ่ง
โอ้มันมีด้วยเหรอ
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่สมยศเอามาฝาก ทีนี้ค่อยก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะค่อยไม่ได้เอาออกจากทุ่ง <laughs> แล้วค่อยก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็เลยโตขึ้นโตขึ้น
โอ้โห
มันก็เลยโตขึ้นโตขึ้น ก็เลยว่าเออเอาโตก็โต <laughs> ก็เลยปล่อยไว้นี่เลย ออกดอกเยอะอยู่นะแต่ไม่จับ
โอ้
อืม
โกโก้ลูกหนึ่งนะกินได้เอาเม็ดมาหรือกินเนื้อมันนะอ้อม
กินเม็ดในอ่ะ เขาเอาเม็ดในไป ตอนแรกเขาหมักก่อนนะเขาหมักเจ็ดวันแล้วเขาก็ไปตากตากเสร็จเขาก็ไปคั่ว คั่วแล้วก็มาตำเป็นเป็นช็อกโกแลตเลย ดูแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้ทดลอง <laughs> อันนี้ของเล่นใหม่ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าใส่ถุงมันน่าจะ work เนาะ มัน work อยู่แต่ว่าจะกรอกไหวยังไงอะ เยอะขนาดนั้น อันนี้รุ่นรุ่นหัวเนี่ยประมาณนี้ รุ่นหัวประมาณนี้ ได้ประมาณสัก สามพัน เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือสามพันถุง ค่ะ
มีคนมาขอซื้อแล้วแบ่ง
เราเพาะแล้วเราปลูกก่อน เรากะว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่านฟ้าไทยว่า ทำแป้งไอ้ทำไอ้อะไรอ่ะทำลูกชิ้นโซนนี้ก็จะเป็นเป็นอย่างนี้หมดเลย
โอ้ยา
แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แห้งซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ที่เห็นห่างๆนี่คือมันแห้งทิ้งแห้งตายอ่ะ
อืมใช่ใช่
อ่าแล้วก็มันมีพรรคพวกมาช่วยไง เห็นไหมรอยเขี่ย
ไก่
<laughs> ไก่ อันนี้เนี่ยหัวแค่นี้ นี่ก็ใช่นะเนี่ย เขาก็มาคอยขุดคอยอะไรกันมันก็เลย นี่ เห็นไหม ไก่มันเขี่ยน่ะ เนี่ย นี่นางพญา อันนี้คือนางพญานะคะ พอตัดต้นแม่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปกระจาย
กล้วยน้ำพันธุ์เนี่ยกล้วยน้ำพันธุ์นี่นิยมถ้านิยม
ในสวนอีก อันนี้คือ
นิยมขายเนี่ยเขาขายแพงกันไหมเฉพาะหน่อ
เฉพาะหน่อก็ก็น่าจะขายแพงอยู่นะแต่ไม่ไม่ได้สำรวจตลาดเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะพี่มันจะอยู่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่นางพญา แต่ข้อดีของนางพญาก็คือ แข็งแรงไม่เป็นโรค
อืม
กล้วยน้ำว้าที่เรา อีสานยังปลูกยังปลูกยากเลยตอนนี้ปกติเขาจะบอกว่ากล้วยนางพญาไอ้กล้วยน้ำกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะปลูกง่ายสุดแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นโรคเยอะ มันจะมีคือเห็นสองพันนี่แหละ ไม่มีโรคเลย
อืม
กับกับเจ้าเนี่ยกับเจ้าไอ้อะไรอะหักมุกเนี่ย
อือฮึ
เจ้านี่เขาก็จะไม่เป็นโรค หยวกก็กินได้ใบตองก็ใช้ได้แล้วก็หัวปลีก็กินได้เหมือนกัน
อืม เรียกว่าสมบูรณ์มากกว่าทุกสิ่งเลยดีกว่าน้ำว้า
นี่ต้นถั่วสุภโชค คาเวนดิช หน่อใหญ่มากเครือก็ใหญ่ มันอยู่หลังบ้านนั่นน่ะขยายออกมาได้ หกเจ็ดหกเจ็ดกอแล้วมั้ง
มาเถิดพวกเรามา
เยอะอยู่ เอ่อจากสองบ่อ จากสองบ่อนะ จากที่มีไว้สองบ่อที่นี่ ทีนี้ก็ขยายอันนี้ยี่สิบห้าละ อันนั้นสามสิบ ดมดู
หอมมากเลย
อ่าหอม
หอม
ประคบอบอาบได้หมด แล้วก็เข้ายาอื่นๆได้ด้วยเพราะว่าเขาใช้เง่าอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะใช้เง่าอย่างนี้ นะคะเขาจะใช้เง่าอย่างเงี้ยบางทีมันออกไปเป็นศอกเลยก็มีนะ เราก็ใช้ใช้เง่าใช้ราก แล้วก็ใบนี่ก็ไม่ทิ้งนะก็คือใส่ใส่ลูกประคบได้
กราบขอบพระคุณญาติธรรมทุกท่าน แนะนำวิธีการเก็บแล้วก็แนะนำว่าผลไม้ต้องทานยังไงประมาณนั้นขอบคุณอาต๋อย
แล้วก็ได้เผชิญกับมดทุกครั้งเลยที่เล่นเล่นงานก็เลยจะเข้าใจพวกเด็ก ๆ ที่แบบโอ้ยเจอมดกัดนี่แล้วไม่ใช่มดธรรมดามันกัดแล้วมันแสบๆร้อนๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่า แต่ว่าทำงานเป็นหมู่กลุ่มเนี้ยค่ะ มันทำให้แบบว่า เราไม่เหนื่อยอะค่ะ เหมือน
ค่ะก็เป็นธรรมดาค่ะเมื่อเจอผัสสะแล้วเราจะล้างผัสสะตรงนี้ได้ยังไงต้องทำใจให้สบายๆโอ้เป็นธรรมดาดีเหงื่อออกดีสุขภาพจะได้แข็งแรง นะคนมีเหงื่อดีนะเมื่อก่อนนี่สิมาไม่เคยมีเหงื่อเลยตอนเนี้ยมาลุยเกษตรรู้สึกว่าเหงื่อมันมาแล้วค่ะ
พวกเรามาทำกสิกรรม เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ อ่าเป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกเรามากเลยเอาไปให้พวกเราได้กินได้ใช้กัน นะก็คงจะ ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่มามาร่วมเสียสละกันครั้งนี้